การจัดการอาการวิตกกังวลจากการแยกจากเจ้าของ
สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ของน้องขนฟูทุกท่าน
วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่หลาย ๆ ท่านกังวล นั่นก็คืออาการวิตกกังวลจากการแยกจากเจ้าของที่เกิดขึ้นกับน้อง ๆ ตัวเล็กของเราค่ะ สาเหตุหลักของอาการนี้ น้องสุนัขและแมวของเราเป็นสัตว์สังคมที่ผูกพันอย่างลึกซึ้งกับครอบครัวเมื่อต้องแยกออกจากพ่อแม่ไปอยู่ในสถานที่ใหม่ น้องๆจึงรู้สึกเหงา กลัว และไม่ปลอดภัย สาเหตุอื่น ๆ ได้แก่ การขาดการเตรียมตัว สภาพแวดล้อมที่ไม่คุ้นเคย หรือประสบการณ์ที่ไม่ดีในอดีต อาการที่พบบ่อย ไม่ยอมกินอาหารหรือกินน้อยลง ร้องเรียกหาเสียงเจ้าของ ซึมเศร้าไม่ยอมเล่น ซ่อนตัวหรือสั่นเทา มีพฤติกรรมทำลาย วิธีแก้ไขและป้องกันสำหรับคุณพ่อคุณแม่ 1. ฝึกให้น้องคุ้นเคยกับการอยู่คนเดียวทีละน้อย 2. นำของเล่นหรือผ้าห่มที่มีกลิ่นบ้านมาด้วย 3. มาดูสถานที่ล่วงหน้าให้น้องคุ้นเคยสำหรับโรงแรมสัตว์เลี้ยง 1. สร้างสภาพแวดล้อมที่อบอุ่นเหมือนบ้าน 2. พนักงานที่มีประสบการณ์ใส่ใจในรายละเอียด 3. กิจกรรมบำบัดเพื่อลดความเครียด 4. รายงานสถานะประจำวันให้พ่อแม่สบายใจ 5. ระบบ Live Camera เฝ้าดูน้องได้ตลอดเวลา อาการวิตกกังวลนี้เป็นเรื่องปกติ และสามารถแก้ไขได้ด้วยการเตรียมตัวที่ดี และการเลือกโรงแรมสัตว์เลี้ยงที่เข้าใจความต้องการของน้องๆอย่างแท้จริง การดูแลน้องๆด้วยความรัก ความอดทน และความเข้าใจ จะทำให้น้องๆปรับตัวได้เร็วขึ้น และมีความสุขแม้ในขณะที่พ่อแม่ไม่อยู่ค่ะ